มา มาพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องแหย่ปลาไหล บ่รู้ดอกว่ามันชื่อเครื่องหยังพี่น้องเอ้ย ฮู้แต่ว่าเอาไว้ถ้าแหย่ปูนครับ แหย่ปูนให้มันเข้าที่นะครับ แหย่ปูนนะครับ เอิ้นอีกอย่างก็เครื่องแหย่ปลาไหลนะครับ เครื่องแหย่ปลาไหล ทางด้านเทคนิคผมบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่าผมจะเอิ้นว่าเครื่องแหย่ปลาไหลนะครับ เขาเอิ้นว่าอะไร เฮ็ดให้ปูนมันเข้าที่เข้าทางนะครับ ให้มันเข้าในร่องลึกนะครับ นี่คือการเทสนะครับ ลืมเปิดโช้คครับ แบบโบราณนะครับ เครื่องแบบโบราณเลยครับ ต้องเคาะหัวมันก่อนนะครับ เครื่องแรงนะครับ เสียงดังแรงครับ นี่คือเครื่องแหย่ปลาไหลนะครับ เฮ็ดให้ปูนมันเรียบขึ้นนะครับ ให้ปูนมันเข้าในร่องลึกนะครับ มันเป็นเครื่องสั้นนะครับ เครื่องสั้นหัวปลาไหลนะครับ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกใต้คลิปแน่นะครับ ให้ปูนมันเข้าในร่องนะครับ ร่องลึกๆ นะครับ ปูนมันเข้าในแผ่นนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ ว่ามันชื่อเครื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าผมก็เรียกว่าเครื่องแทงปลาไหลครับ ผมเรียกว่าเครื่องแทงปลาไหลนะพี่น้อง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ศัพท์ผมไม่รู้ครับ ทางการผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อเครื่องอะไร แต่ผมคิดว่าเป็นเครื่องแทงปลาไหลนะครับ ผมเรียกว่าเครื่องแทงปลาไหล เพราะว่ามันเหมือนแทงปลาไหลในขี้โคลนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นๆ นะครับ แต่ว่าได้สาระชัวร์ครับ ขอบคุณครับ